สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับกลับมารับชมกันต่อครับการแข่งขันในคู่ชิงอันดับที่3นะครับวันนี้ทางด้านของทวีธาภิเศกพบกับทางด้านของโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าสมุทรปราการนะครับ มาดูแล้วพันธแรกของทวีธาภิเศกครับหมายเลข1ครับเสาตูธนากรปิติปัญญากรครับหมายเลข6ธนพัฒน์เกิดวงหมายเลข9พันกรแสงคนึงครับหมายเลข10ธนโชติพระโรจน์กัปตันทีมด้านของหมายเลข14ครับณัฐพลอักษรนะครับเป็นด้านของโค้ชปาล์มครับธนพลวงวิทย์เป็นหัวหน้าผู้สอนนะครับส่วนด้านของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการนะครับเสาตูปนพงศ์สายบุญมีครับหมาย9อนวินพลรัตน์หมาย7ภูเมธหุบคลองโรจน์หมายเลข13ครับอดิศรทิมเกี้ยงหมายเลข14นวัฒน์บุญหอเมียงด้านของอาจารย์วีรศักดิ์ทรัพย์พึ่งเป็นหัวหน้าผู้สอนนะครับ คิกออฟครับเริ่มในการแข่งขันในคู่ชิงอันดับที่3ครับทวีธาจากด้านของชุดสีเขียวนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางด้านของเตรียมน้อมนะครับชุดสีชมพูสิงห์มาจากกำลังของ มาศึกฝั่งธนครับ ปนพงศ์สายบุญมีครับผู้เสาตูกำแพง3คนดูจังหวะฟรีคิกของทวีธาครับ เล่นปาดมาแล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับลูกศูนย์เลยครับโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของหมายเลข9ครับทวีธาขึ้นนำแล้วครับ เป็นพันกรแสงข้อหนึ่งครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของทวีธาครับม้าศึกฝั่งธนครับโอ้จากจังหวะทวีคิกไหลมาแล้วยิงสวนเข้าไปครับ1-0ครับทวีธา ดูดีไปครับช้าครับดูครับ นี่ครับขยับไม่ทันนะครับแล้วยิงเบียดเสาเข้าไปเลยครับ1-0ครับ ยืนอยู่กับนวัดนะครับแล้วนวัดยิงเลยแต่ว่าติดกำแพงแล้วสวนกลับนะครับหน้าของทวีธาดักไว้ได้ดูครับ3คนยังไงครับจ่ายมาปาดมาเรียบร้อยครับโอ้โห1-1นะครับจังหวะตัดบอลในกลางสนามแล้วหลุดมา3คนครับของเตรียมน้อมนะครับเสมอแล้วครับ1-1ครับ จังหวะแรกฟรีคิกนั้นอาจจะไม่ได้เปรียบนะครับแต่ว่าเก็บตกจังหวะ2ได้ดักได้แล้วหลุดมา3คนนะครับปาดไปเสา2นะครับ เสมอแล้วครับ1-1ครับ นี่ครับดูประชาจังหวะ สวนมานี่ครับดักที่บอลได้แม่นนะครับทางด้านของกัปตันทีมแล้วโดนสวนกลับเลยครับหลุดมา3คนปาดมาเสา2นี่ครับแปง่ายๆเข้าไปนะครับเป็นหมายเลข14ครับนวัฒน์บุญหอครับ1-1ครับในเกมนี้นะครับนี่ครับดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ จ่ายมาแล้วเติมมาเสา2ก็เสาตูไม่ทันนะครับมาลุยกันต่อครึ่งหลังอีก20นาทีนะครับคู่ชิงอันดับที่3นะครับIMANE Thailand Futsal League U15 2024ครับวันนี้เป็นวันปิดแข่งขันและ เป็นพิธีมอบรางวัลทุกลำดับนะครับในครั้งที่2ครับของลีก IMANE รุ่น U15 นะครับ ธนพัฒน์วันนี้นี่ทำไป1ประตูแล้วครับของธนทวีธายิงแต่ว่ายังไปติดหน้าของปนพงศ์ออกบอลมาโดนบีบไว้เลยครับโดนตัดได้แล้วจังหวะนี้สวนมาเป็นประตูที่3ครับ3-1ครับทางด้านของทวีธานะครับ แล้วเป็นทางด้านของหมายเลข6ครับวันนี้ทำ2ประตูครับธนพัฒน์เกิดวงนะครับ นี่ครับกองเชียร์ทวีธานี่ครับเฮได้เฮเป็นครั้งที่3แล้วนะครับแล้วตอนนี้ทางด้านของเตรียมน้อมก็สามารถเติมผู้เล่นคนที่5กลับมาลงสนามได้นะครับ จังหวะที่ตัดบอลได้แล้วนี่ครับเลือกยิงไปเสา2นี่ครับ ธนพัฒน์เกิดวงครับวันนี้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับทำไปแล้ว2ประตูนะครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่2นาทีกว่าแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่บอลออกมันตายเวลาหยุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในรอบนี้นะครับแล้วดูจังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหหลอกยิงเสาแรกมาแล้วครับประตูที่2เอาแล้วครับไม่แน่เวลานี่ถือว่า มีเลยนะครับไล่มาเป็น2-3จากจังหวะเพาเพครับดูครับนี่ครับ หลอกยิงเสาแรกเลยครับหมาย3ครับ พลากรนะครับวิไลปานนะครับ เอาละครับไล่มาแล้วเป็น2-3นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเลือกยิงหรือเลือกจ่ายนะครับ ดีสอนครับอยู่ที่บอล โอ้โหหลอกยิงเลยครับมีช่องอยู่ตรงนั้นเลยครับแล้วเอาจนได้ครับกัปตันทีมครับ อาดีสอนทีมเกี้ยงครับโอ้โหคู่นี้สุดๆเลยครับ แต่ว่ายังไม่แน่นะครับเหลืออีก43วินาทีดูครับ ตั้งใจเลยครับโอ้โหดูครับ มุมมันมีอยู่แค่นั้นเลยครับ ผู้ตัดสินนับแล้วนะครับสอดเข้ามาไวครับแล้วดักหน้าครับเป็นจังหวะสวนกลับครับ4วินาทีดูครับทันไหมครับออกมาตัดได้ครับแล้วไม่ทันนะครับโอ้โหสุดๆเลยครับคู่นี้เสมอกัน3-3ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษนะครับ สกอร์นั้น 3-3 ครับคนแรกครับ เข้าก็จะได้เปรียบครับโอ้โหแล้วยิงออกนะครับไตคุณนะครับ โอ้โหยิงหลุดกรอบออกไปครับนี่ครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับ สกอร์รวมยังอยู่ที่3-3ดูครับ โอ้ยิงออกไปทางซ้ายนะครับ แล้วไม่พลาดครับคนแรกนวัฒน์บุญห่อครับ ปณพงษ์สายบุญมีดวลกับร่างของ ธนพัฒน์เกิดวงนะครับ ในเกมทำไป2ประตูยิงไม่พลาดนะครับ แล้วยิงมาไม่พลาดนะครับ2คนยังไม่พลาดเลยครับสกอร์เป็นเตรียมน้อมนะครับขึ้นนำ 5-4 ครับ ดวลกับผู้เสาตูครับปณพงษ์ แล้วไม่พลาดครับนะของธนโชติครับ คนที่3นี่ครับนี่ครับกัปตันทีมครับธนโชติพระโรจน์23นะครับ ยิงแล้วไม่พลาดครับยิง3คนยังไม่พลาดเลยนะครับ โอ้โหยิงเข้าไปนะครับ ต้องเซฟให้ได้ครับคนต่อไปของ คุณแม่รู้เลยครับมาดูจังหวะนี้ยิงโอ้โห เซฟได้ครับโอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับ4คนไม่เข้าไปแล้ว1ครับนี่ครับโอ้โหสะใจเลยครับกองเชียร์ของทวีทาครับ ธนกรไม่กล้าดูครับมาดูจังหวะนี้ยิงอ้าวแล้วครับโอ้โหเป็นทวีทากลุ่มความได้เปรียบเลยครับแล้วเตรียมน้อมต้องเข้าเพื่อเสมอนะครับคนที่5คนนี้ไม่เข้าแพ้เลยนะครับ อาดิศรทีมเกี้ยงครับยิงมาไม่พลาดนะครับยิง5คนฝ่ายละ5นี่ เข้า4ไม่เข้า1เสมอกันนะครับ พันกรแสนคนหนึ่งครับในเกมก็ทำเป็น1ประตูครับเข้าจะได้เปรียบนะครับยิงมาแล้วไม่พลาดนะครับคนที่6นะครับ สถานการณ์ไปกดดันทางด้านของเตรียมน้อมต่อนะครับต้องเข้าเพื่อเสมอนะครับ แล้วไม่พลาดนะครับเป็นหมายเลข11นะครับ รัตนัทนะครับต้องดวลกันถึงคนที่7นะครับ แล้วเอาติดเซฟครับโอ้โหไม่ได้ครับ มนตรีทิพันธ์นะครับสถานการณ์พลิกกลับมาเป็นเตรียมอุดมน้อมเกล้าสมุทรปราการได้เปรียบนะครับเข้าชนะเลยนะครับชาติวิทย์ ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นทางด้านของเตรียมอุดมน้อมเกล้าสมุทรปราการครับเอาชนะในการดวลจุดโทษนะครับ ความดับที่3ไปครองนะครับทางด้านของธนกรครับ โอ้ร้องไห้เสียใจเลยครับน้องๆนี่ว่าทุ่มเทเต็มที่ครับ นี่ครับเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นอาจจะเป็นปีสุดท้ายที่ได้เล่นในรุ่นนี้นะครับในปีการศึกษานี้นะครับ โอ้ในเกมก็พลิกไปพลิกมารวมถึงในการยิงจุดโทษนะครับ นี่ครับชาติวิทย์ เป็นอันดับที่3นะครับเป็นเตรียมอุดมน้อมเกล้าสมุทรปราการความอันดับที่3ไปครองนะครับส่วนอันดับ4ก็เป็นทางด้านของทวีธาภิเษกครับ